สวัสดีครับ วันนี้แอดมินจะมาสอนการลงภาษาไทยของ Football Manager สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยขั้นตอนแรกครับ เราเข้ามาที่ Google ครับ ให้พิมพ์คำว่า FM-Thai ครับ แล้วเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ครับ นี่ครับ อันแรกเราก็จะเจอครับ Thai Build สองพันยี่สิบสี่ นะครับ กดคลิกเข้าไปครับ แบบแรกครับที่แอดจะสอนจะเป็นแบบติดตั้งแบบปกติผ่านโปรแกรมนะครับ ให้คลิกดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดนะครับ กดเปิดครับ ก็พอได้เราก็ดับเบิลคลิกครับ พอหน้าโปรแกรมแบบนี้ขึ้น ให้เราเลือกภาษาไทยครับ กด accept ครับ โดยช่องแรกนี้ให้เราเลือกที่ติดตั้งเกมของเราครับ ของแอดติดตั้งปกติที่ ไดรฟ์ C นะครับ ก็จะอยู่ที่โปรแกรมไฟล์ อยู่ที่ Steam ครับ อยู่ที่ Steam App ครับ Common ครับ แล้ว Football Manager สองพันยี่สิบสี่ ครับ แล้วกด Select Folder ครับ ช่องที่สองคือช่องที่เก็บไฟล์เซฟเกมเราครับ เข้าที่ Document ครับ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ย้ายไฟล์นะครับ อยู่ที่ Sport Interactive ครับ Football Manager สองพันยี่สิบสี่ เข้าที่เกมนะครับ แล้วก็เลือก Select Folder แล้วเราก็กดตกโอเคครับ แล้วกด Install ครับ เรียบร้อยครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถโดเนทสนับสนุนผู้พัฒนาภาษาไทยได้นะครับ ตามนี้เลย ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สองครับ แบบลงแบบ อ่า พี ซี Game Pass ครับ ให้เราเข้ามาที่ลิงก์นี้ครับ ลิงก์ที่สอง ดาวน์โหลดครับ ก็กดเปิดปกติครับ ตรงนี้นะครับ พอเราได้โฟลเดอร์ Sport Interactive ครับ เราก็จะแตกไฟล์ไปที่โฟลเดอร์ลงไฟล์เสริมของเราครับ ซึ่งของแอดจะอยู่ใน Document ครับ ในกรณีที่ไม่ได้ย้ายไฟล์ แค่นี้นะครับ แล้วกดโอเคครับ ตรงนี้ก็ yes to all ครับ สมมติถ้ามีให้ขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร เป็นอันจบครับ วันนี้เข้าไปที่เกมครับ ไปดูว่าภาษาไทยมีขึ้นให้เลือกหรือยังครับ อันนี้ก็เข้ามาในเกมแล้ว ไปที่ตั้งค่าครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นแล้ว แล้วกด confirm ครับเรียบร้อยครับ ภาษาไทยก็จะลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เข้าไปเช็คในเกมสักหน่อย นี่ครับ ภาษาไทยก็ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับ